คู่แฉบ้าง
ค่ะ
ผู้แฉ
ขอเชิญคู่แฉตรงกลางจ้า
ยังไงดี
แฉว่ะ
คู่นี้ดูจะมีแฉกันเยอะอะรู้สึกได้
ผู้แฉ
ทำไมไม่ได้แฉ
ขอเรื่องหดหู่ที่ไม่เคยมี
อ่ะ
โอ้โห
ใครรู้ได้ไหมคะ
อ่ะพี่พูดตรงๆนะ
ขอแบบ
หลังจากเนี้ยจะพูดอะไรกันอ่ะให้คิดซะว่าอยู่ในเกมเพราะฉันเชื่อว่าแรงแน่อยากอยากโกรธกันจริงนึกออกไหม
โอเค อย่าถือสากัน รักกัน
ให้เขาทำท่าไหนกันดี
ห้าหรอ
คนนี้เหรอ
จับจับจับเอ้ย
ให้เขาได้จับไม้จับมือไหมมันจะได้แบบเวลา
เออเออเออแบบแบบนี้สัมผัสดิมันเราจะได้บีบมือ
เอ อ
touching touching
ได้
touching กันหน่อย
อาจับไม้จับมืออ่ะยืนมอง
เอออ่ะสักนิดนึง
เวลาแฉมันจะได้บีบบีบ
หน้ากันจ้า
ชงเก่งชงเก่ง
อืมสามสิบยังกิน
มือเปียกแล้วนะตอนเนี้ย
โอเค
อ่ะหมุนพาหมุนพา
สามสิบยังจีน
อันอันนี้จับนี่ไหวอะไรกันคะเนี่ย
เออ
จับกันแบบนี้ได้ไหมคะแบบประสานอย่างนี้ได้ไหมคะอย่างนี้ได้ไหมคะเอออย่างนี้อย่างนี้
อย่างอย่างนี้ประสานมืออย่างนี้อ่ะ
อืม
อย่างนี้
เอ
อืม
เออ
อ
อืม
แน่นๆหน่อยแบบใกล้ๆเอ
เอ
เออเอาใกล้อีก
อ
อ
หน่อยใกล้อีกหน่อยเออ
เออเอาใกล้เอาใกล้กัน
อืม
เอาย่างใคร
ขอโทษ
ใครจะแฉใครก่อน
อืมอืม
ผมก่อน
มองหน้ากันด้วยสิ
เฮ้ย มองตา
ตั้งแต่เริ่มแล้วอ่ะไม่ได้
ลุกขึ้นมา
เออ นี่ดูไม่ได้เขินนะ
เต ลุกขึ้นมาใส่หน้ากากก่อน
ถอดจิตนะถอดจิต
ใส่เฟซชิลด์เดี๋ยวนี้
พี่เตหน้าแดงแล้วอ่ะ
เอาประสานมือใกล้ๆเรามองตา
มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
กัน
ใกล้ๆกันหน่อย
ใกล้
เอาย่าง
ใกล้ๆกันหน่อยวัน
อืม
โอเค
นี้
ใครแฉก่อนโอเคเริ่มอะไรนะ
ผมผมอย่างนี้ถือได้ ได้อย่างนี้ได้
ได้เปล่า
ห้ามขยับเลยนะพี่เต
ทำไมเราเกลียดเพื่อนอ่ะเออ
อืม
ไม่รังเกียจรักกัน
สามสิบวินาทีพร้อมแล้วแฉครับ
อุ้ยอุ้ยไม่มีให้แฉเหรอ
อุ้ยไม่อุ้ยอะไรไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรยังไม่ได้พูดเลยเลยยังไม่ได้ทำอะไรเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ทำไมชอบกินงาแล้วติดฟันเหรอเนี่ย
ยังยังเมื่อกี้สองรอบ run through run through เอาอีกที run run ทีเอาอีกที
อะไรอะไรอะไร
อะไรวะ
run through run through ขออีกทีเอาใหม่หนึ่งสองสาม
ไม่เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
ยิ้มสิ ทำไมชอบกินงาแล้วติดฟัน ฮะ กินดึกๆไม่ดีไม่ใช่หรอ แล้วก็ชอบอึแล้วไม่กดเลยเนี่ย
หาล่าดิ
โอ้
หมดเวลา
แป๊บนึงนะอันนี้คือความจริงป่ะ
แก
เดี๋ยวเออไม่ได้
ความจริงป่ะ
พูดเลยนะ เตล้มเหลว เตล้มเหลวมาก
จริงใช่จริงง่ายมาก
เตล้มเหลวเลยตั้งแต่งาติดฟันแล้ว
ไม่ได้เลย
ใช
แกกิ่นอะไรติดฟันก็ไม่ควรขำตัวเองเปล่า
เออแต่หรือเขิน
แต่อื่นเราไม่กดยังไงต้องเคลียร์ละเร็วๆ
อืม ไหนพูดไป เออก็เคยเป็น
จริงไหม
roommate กันครับ
อ๋อ
แล้วก็คือ
ก็คือทำจริงเหรอ
แต่สุดท้ายเราก็แยกย้ายกันออกมาเพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะเราทนกันบางเรื่อง
ผมทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว
ไม่ได้ใช่
ใช่แล้วบางทีแบบ
ทนไม่ไหวเพราะว่ารู้สึกว่าการกดน้ำที่นึงเปลือง ก็เลยเก็บไว้
ใช่เพราะผมผมจะมาสายรักโลกไง
เออ
อ๋อ
ผมรู้สึกเอ้ย
อ๋อ สายรักโลก
มีเหตุผล
ใช่เป็นสายรักโลก
เออจริงจริง
แต่พูดตรงๆนะพูดตรงๆ
สายเกรตาสายเกรตาเราอยู่อืม
เข้าใจ
นี่ควรทักพี่กันว่าหลังเสร็จปุ๊บกดเลยนะครับเอาล่ะมาต่อกันที่
อืม
สลับสลับ
เต
โอเคสลับ
เอ อสลับด้าน
เหมือนเดิมสิประสานมือสิ
ประสานมือ
อืม
อาชิดไหม
หน่อยพี่ออฟ
ชิดไหม ชิดไหม
ขอโทษนะน้องกัน
ใกล้ๆหน่อยสิ
อืม
เอาไหนกล้องขอแคบหน่อยครับกล้องแคบเลยโอเค
เฮ้ย
เนี่ยไม่งั้น
พี่ออฟอย่า
อย่ายอมนะพี่เตพี่เต
มันเกินครึ่ง
เก่ง
อย่ายอมนะ
แก
อย่าเก่ง
เออ
อืม
เอาย่าง
ใกล้
อืม
ตาเตแฉออฟนะ หนึ่งสองสาม
ไอหัวนมเล็ก
เฮ้ยเราหนึ่งพี่เตยอมพี่เตแฉถึงปากตัวเองวะพี่เตยอมพี่เตยอย่างนี้
เฮ้ยกูขำเองว่ะ ขำเองเพราะของกูก็เล็กเหมือนกัน เอาใหม่ เอ่อ ทำเป็นเล่นครู แคปชั่นไอจีคิดเองไม่เป็นไรต้องให้กูคิดให้
เอ้ย
เฮ้ย
พี่
ถ่ายรูปก็ไม่ชัด
เฮ้ย
ถ่ายรูปก็เบลอร์
เฮ้ย
ฟันก็เปาะ เคี้ยวเต้าหู้ฟันก็แตก
ทำไมมันดูจิ้นจิ้นวะ
เฮ้ยทำไมนี่มันไม่ขยับเลยอะ
อยากเอา face shield
หมดเวลา
อยากเอา face shield ออกใช่ไหม
จะเอาไปชิวออก
ทางนี้นิ่งมากนะ
ทางนี้นิ่งมากไม่ทางนี้จริงๆก็คือเล่นแบบเล่นกวนใส่
ใช่แล้วกลัวไปเลยเพราะว่ามัน
เล่นกวนไป
ใช่
ถือว่าอันนี้เป็น
เลย
ผมเออ
โมโมครับนะ
นึกออกป่ะ
เธอ
โมฆะหรอ
ไม่มันเป็นมันเป็น
โม
โมฆะละมั้ง
เทคนิคมันเป็นเทคนิค
มันเป็นเทคนิค
อืม
อย่า
แล้วกินเต้าหู้อะไรนะเมื่อกี้
เต้าไม่เคยกินเต้าหู้แล้วฟันแตก
มัชเมลโล่ใกล้ๆเคียงกันไปเกาหลีด้วยกันแล้วเคี้ยวมัชเมลโล่
เออ
เออ
แทนที่มัชเมลโล่จะแหลกฟัน
อืม
ฟันแหลก
อ๋
ฟันแหลก
กินลูกชิ้นปิ้งฟันก็แหลก
อ
อืม
อ้าวจริงเหรอ
อ้าว
อืม กินเยลลี่ฟันก็แหลก
โทษนะ
ใช่
เดี๋ยวก่อน
ฟันแหลก
อย่าเกิดมาเป็นฟันเลยถ้าอย่างนั้นนะถ้าฟันจะอ่อนแอขนาดนั้นนะ
เดี๋ยว
ใช่
แกใส่ฟันปลอมไปเถอะ
ไม่ทำไม่ทำหน้าที่
ก็เด็กเก้าเก้าเนี่ย
นะ
แล้ว
เดี๋ยวเตรียมซื้อมูลิเนต
เออ
ใช่
นะ